สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับ อันนี้ลูกค้านะครับผม มาลองรถนะครับ ที่ร้านเลยนะครับผมก็นัดภูผามานะครับอันนี้ก็ติดตามมานานแล้วนะครับคุณแดนนะครับผม ดูรถ นี่เป็นซะด้วยนะครับผมเช็คไอเช็คอะไรนะครับผม นี่ก็กำลังดูนะครับผมว่าคันนี้ถูกใจหรือเปล่านะครับ นี่ก็ลองขับเบื้องไหนนะครับผมลองขับเบื้องไหนครับ กำลังเช็คดูนะครับอันนี้ลูกค้าก็มาดูรถด้วยนะครับ แวบ ก็อยู่ที่ร้านนะครับผมอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรนะครับ เส้นผ่านไปคำชะโนดนะครับผม ก็เข้ามาดูเข้ามาลองได้นะครับผมวันนี้ก็ลูกค้ามาดูรถเยอะเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับผมรถจอดเต็มร้านเลยนะครับ เข้ามาดูเข้ามาลองนะครับผมตอนนี้จัดโปรโมชั่นถูกๆเลยนะครับผมมีดาว 5,000 นะครับดาว 10,000 15,000 แล้วแต่คันนะครับผม ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าลองรถแล้วลูกค้าจะจองด้วยหรือเปล่านะครับผมถูกใจไหมเดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปนะครับผมติดตามด้วยนะครับนี่นะครับลูกค้าก็ กำลังลองรถครับผม นี่กำลังเช็คระบบต่างๆนะครับลูกค้าก็เอาช่างมาด้วยนะครับผมได้เหมือนกันนะที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับผม สามารถเอาช่างมาลองรถดูให้ได้นะครับผมยิ่งดียิ่งดีนะครับผมมีคนมาดูรถช่วยเยอะๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะผมทางร้านเราก็ไปตรวจเช็คให้ใหม่นะครับแล้วก็ เก็บสีให้รอบคันก่อนส่งนะครับผมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ให้ลูกค้าลองรถไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูตอนสุดท้ายนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมลูกค้าจะจองหรือเปล่าเดี๋ยวไปรอติดตามกันครับครับลูกค้าก็จองที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คุณแดนนะครับเดี๋ยวตอนกลับมีเติมน้ำมันให้น้ำนะครับผมนี่
ได้เขากล้องจนได้
แม่นครับผมนี่ครับก็มัดจำนะครับผมวางเงินเรียบร้อยนะครับผมก็ จองเป็นคันนั้นนะครับผมที่ลองรถนี่นะครับโอเค